คุณพจน์คะถ้าจะประเมินจากผลงานของนายกรัฐมนตรีที่ตระเวนไปเป็นเซลแมนโรดโชว์ในต่างประเทศหลายประเทศด้วยกัน คุณพจน์มองว่าสิ่งที่นายกทำเนี่ยถูกนับว่าเป็นผลงานได้หรือยังคะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกหน่อยนะครับในจำนวน สิบห้า ทริปเนี่ยนะฮะที่ท่านเดินทางเนี่ย จริงๆมันเป็นทริปทริปที่เป็นไฟบังคับนะฮะโดยแบ่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเดินทางอยู่แล้วในการ
ค่ะ
การมาร่วมประชุมนะฮะในด้านด้านถูกคาพีเอ่อด้านถูกภาคีเนี่ยนะฮะ ซึ่งท่านนับแล้วนะเท่ากับมีเจ็ดทริปนะฮะที่ไปร่วมนะครับอย่างเช่นแปด ยี่สิบสี่กันยาไปร่วมรับประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะครับสมัยสามัญ
ค่ะ
นะครับสิบหก สิบเก้าตุลานะฮะไปประชุมเรื่องวันเดอร์มันโรบนะฮะวันเดอร์มันโรบครั้งที่สามนะฮะ แล้วเราไปเยี่ยมจีนทางการนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดตุลานะครับไปประชุมสุดยอดอาเซียนกับมนตรีความร่วมมือสหรัฐของอ่าวอาหรับนะครับ สิบสอง สิบเก้า สิบสอง สิบเก้าพฤศจิกาไปร่วมประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกที่สหรัฐซานฟรานนะครับ
ค่ะ
สิบสี่ สิบเก้าธันวาไปประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษนะครับสิบห้า สิบเก้า ธันวาคมกราเข้าร่วมประชุม World Economic Forum นะฮะณเมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์นะครับและท้ายสุดนะครับ เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษนะครับฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์นะฮะของเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งเจ็ดทริปนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นหน้าที่โดยตรงของท่านนายกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับถ้าเราดูทริปที่เหลือนะครับนะฮะก็คือท่านรับตำแหน่งใหม่นะครับท่านก็ไปแวะเยี่ยมในอาเซียนด้วยกันนะฮะเซอร์วีมีกัมพูชามีบรูไนนะครับ นะมีลาวนะฮะซึ่งก็ถูกต้องนะฮะเราถ้าเราเป็นท่านผู้นำคนใหม่นะครับเรามีเรื่องฮ่องกงบ้างนะครับมีทริปเดียวที่ไปยุโรปทริปสุดท้ายเนี่ยนะฮะซึ่งก็ก็ก็ไปที่ฝรั่งเศสกับ เยอรมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นทริปที่น่าให้ความสำคัญกับ อี ยู เพราะว่าจริงๆเราเองวันนี้ต้องการจะเปิด
อืม
การค้าการลงทุนกับ อี ยู มากขึ้นนะครับแล้วก็สำคัญคือเรามี
ค่ะ
เอฟ ที เอ นะไทย อี ยู เนี่ยที่ต้องการผลักดันโดยด่วนกันอยู่ครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะตอนนี้ถ้าเราดูในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ เอฟ ที เอ เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่กลายเป็นอุปสรรคในการขัดศักยภาพของกลุ่มนักธุรกิจไทยกลุ่มผู้ประกอบการนะคะมองบทบาทของนายกในการปลดล็อก เอฟ ที เอ สำเร็จใน เอฟ ที เอ ฉบับไหนบ้างคะ
คืออันแรกที่ท่านเข้ามาก็มีทางไทยศรีลังกาเนี่ยครับเป็นไปแล้วนะครับไทยศรีลังกาท่านไปเยี่ยมมานะครับท่านก็ผลักดันต่อจากรัฐบาลที่แล้วเนี่ยเรื่อง เอฟ ที เอ ไทย อี ยู นะฮะแล้วก็ เอฟ ซ่านะฮะของในยุโรปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะนะซึ่งอันนี้ก็เราผลักดันอยู่นะครับแล้วเร่งผลักดันกันทุกๆทุกทางนะครับพยายามเร่งให้ได้เพราะให้ อี ยู สำคัญมากนะครับถ้าเราดูจากจากจากทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะไทยตุรกีนี่ก็ไกลละนะครับผมคิดว่ามี เอฟ ที เอ หลายอันที่มันใกล้เคียงมากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าวัน เอฟ ที เอ เราเสียเปรียบมากไหมนะครับผมก็ตัวเสียเปรียบหนักมากคือไทยอยู่มากกว่า
ค่ะ
ก็ทำให้การค้าของเรา อี ยู หายไปเยอะพอควรนะฮะเราเสียสิทธิ จี เอส พี ไปด้วยนะครับทีนี้ถ้าเรามามองจริงว่าวันนี้อย่างอ่า กรอบของด้านกรอบทางด้านบุคา กรอบทางด้านบุคาภาคีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ ซี พี ดี พี ไม่ได้เซ็นไม่เป็นไรหรอกเพราะเรามี อาร์ เซ นะฮะแล้วทาง อาร์ เซ เซ็นแล้วเนี่ยมัน cover เนี่ยเกือบเท่ากับนะ ซี พี ดี พี เลย นะครับแล้วก็จริงๆต่างกันแค่นิดเดียวเป็นเปรูมั้งเปรูเม็กซิโกเท่านั้นเองนะครับซึ่งนั้น
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามารถทำแยกได้ครับ
ก็เท่ากับว่าในฉบับ
เอฟที เอ จำเป็นไหมจำเป็นมากครับ
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าในฉบับสำคัญสำคัญเนี่ยทำได้เฉพาะกับ
ค่ะ
อาร์ เซ นะคะซึ่งดูเหมือนว่าจะเพิ่มศักยภาพให้กับไทยได้อย่างดีเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีคำถามค่ะว่าการไปเจอที่ว่ายากแล้วเนี่ยแต่การดึงมาลงทุนได้จริงๆก็ยิ่งยากเข้าไปอีกโดยเฉพาะตัวอย่างที่เห็นชัดๆคือเทสลาค่ะไปอินโดเหมือนจะไปลงทุนแต่สุดท้ายก็ไม่ลงทุนมีข่าวจากนายกว่าสนใจไทยแต่ก็ยังไม่ชัดว่าจะลงทุนหรือเปล่าก็เลยทำให้เรื่องของ บี โอ ไอ เนี่ยค่ะถูกตั้งคำถามว่าเวลาที่จะไปเอาเรื่องของมาตรการภาษีดึงนักลงทุนแบบนี้เข้ามาสุดท้ายไทยเสียประโยชน์ในมุมมองของคุณพจน์ค่ะมองว่าการทำงานของรัฐบาลที่จะนำไปสู่การดึงได้จริงๆเนี่ยจะทำให้ไทยได้หรือเสียกันแน่ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะผมผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าเอ่อออโทษทีมันมันมี เอฟ ที เอ ไทย ยู เอ อี เนี่ยนะซึ่งก็ใกล้ละ นะครับจริงๆต้นปีหน้าเสร็จแล้วติดปัญหานิดหน่อยครับนี่กลับมาคำถามเนี่ยนะฮะนะกลับมาคำถามนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยผมอยากเรียนอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้การลงทุนของนะในระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิทธิพิเศษทางภาษีอย่างเดียวผมคิดว่าวันนี้ทั้ง บี โอ ไอ อี ซี แต่เราให้เต็มที่ละ นะแต่ผมคิดว่าวันนี้ในในส่วนตรงนี้ที่สำคัญมากของการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยผมคิดว่านโยบายของรัฐกับนโยบายประเทศเนี่ยต้องต้องจะต้องค่อยมีความเสถียรภาพนิดหน่อย นะวันนี้ถ้ามันหานโยบายชัดเจนได้อย่างเช่นเรื่องค่าแรง
ค่ะ
นะฮะเรื่องพลังงานนะฮะเรื่องดอกเบี้ย
อืม
เรื่องกฎระเบียบนะฮะที่ซ้ำซ้อนในงานกฎหมายของเราเนี่ยนะฮะนะซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากกว่าที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจะมองเยอะเลย
อืม
อืม
นะโดยเฉพาะในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับนะกฎหมายเราซ้ำซ้อนมากนะครับบางอย่างเป็นอุปสรรคมากทางหอการค้าไทยเราเองก็พยายามผลักดันการแก้ไขตัดตอนปัญหาไปเยอะพอควรละทางกกรเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ นะผมคิดว่านี่คือตัวหลักใหญ่ผมคิดว่านโยบายความชัดเจนของรัฐกับประเทศไทยเนี่ยต่อนักลงทุนต่างชาติเนี่ย
อืม
นะครับ นะอย่างเช่นค่าแรงเนี่ยนะมันเหวี่ยงเหวี่ยงมาตลอด นะฮะเหวี่ยงเหวี่ยงมาตลอดนะเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวก็จะขึ้นอย่างนู้นขึ้นอย่างนี้สุดท้ายมันเหวี่ยงกันตลอดนะ
อืมอืม
อืม
ครับค่าไฟนะครับเราต้องยอมรับก่อนว่าเราเองก็พยายามรักษาเสถียรภาพของราคาอยู่ ของพลังงานกับค่าไฟแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าสุดท้ายจะรักษาได้ขนาดไหน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ถูกไหมฮะตรงนี้มันมันต้องไปเปรียบเทียบค่าพลังงานกับกับประเทศคู่แข่งด้วย นะ นะดอกเบี้ยนะฮะนักลงทุนเนี่ยนะเวลาลงทุนเนี่ยเขามองอะไรมุมครับ
ค่ะ ค่ะ เออ คุณพจน์คะ ถ้า ถ้าเกิดว่าพูดในแง่ของการบทบาทของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าตัวเองจะเป็นเซลแมนเนี่ย การออกไปเยือนต่างประเทศหลายๆประเทศ พบปะพูดคุยกับผู้นำทางธุรกิจต่างๆเนี่ย คุณพจน์มองว่าน่าจะเป็นแง่ดีแล้วน่าจะทำให้เขาตัดสินใจกลับมาลงทุนในไทยได้เพิ่มมากขึ้นไหมคะ
มีส่วนนะแต่ผมไม่อยากจะใช้คำว่าท่านเป็นเซลแมนนะเพราะว่าผมว่าท่านเองอยากเปรียบเทียบเราฟังง่ายขึ้นนะนะ
ค่ะ
แต่คือหลักใหญ่ๆคือท่านเป็นท่านเป็นประเทศท่านก็พยายามไปพูดคุยกับทั้งรัฐเอกชนและต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
สร้างความมั่นใจมากกว่าว่าทางประเทศไทยเรายินดีเราพร้อมนะครับ
อืม
ซึ่งในการที่เราไปพูดอย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายเองได้กลับดูตัวเองว่า นโยบายนะกฎหมายอะไรอย่างเนี่ยนะเราสร้างความ สร้างเสถียรได้ไหมให้นักลงทุนว่าพึงพอใจครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ